มาครับ เรามาลุ้นกันกับแพ็คนี้นะครับว่า เอส เอส อาร์ จะมาหรือเปล่า รับชมพร้อมกันเลยครับ นะครับ เราไปเริ่มกันกับซองที่หนึ่งเลยครับ ซองนี้น่าจะ N หมดนะครับ ไม่มาครับ N ครับ โอเค ไปดูซองที่สองกันเลยนะครับ ซองนี้ไม่แน่ครับ โอเค ยังคงเป็น N ครับ N ครับ โอเค ต่อไปดูกันกับซองที่สามนะครับ ใบพิเศษวิบวับจะมาไหม N ครับ N ครับ ซองที่สี่ครับ เอาแล้ว ซองที่สี่มาไหม ยังไม่มาครับ ยังไม่มานะครับ ยังเป็นใบธรรมดาอยู่ครับ ไปดูซองที่ห้ากันเลย มาแล้วครับ มาแล้ว มาแล้วครับ ใบล่างนี้นะครับ ลุ้นครับ ใช่ไหม โอเค มาแล้วนะครับ อ่ะ เดี๋ยวไปลุ้นนะครับ ไปดูซองที่หก ดูซิว่าจะมีเบิ้ลไหมนะครับ มีเบิ้ลหรือเปล่านะครับ ไม่มีนะครับ ไม่เบิ้ล โอ้ ใบนี้ ไม่ได้นานแล้วนะครับ ปรมาจารย์เกนไคนะครับ จะมีเบิ้ลไหมนะ เบิ้ลไหมครับ ไม่เบิ้ลนะครับ ยังไม่มีมาเบิ้ลเลยนะครับ ตั้งแต่แกะมานะครับ เบิ้ลไหม ยังไม่เบิ้ลนะครับ ปึ๊บ ยังครับ โอเค โอ้ เป็นสองใบที่หายากอยู่นะครับ สองใบนี้นะครับ โอเค เราไปลุ้นกันกับใบนี้เลยครับ พร้อมกันครับ วิบวับมาแล้วครับ สีเขียวมาเลย โอบ เอ้า เป็น เอส อาร์ ครับ หู เป็น เอส อาร์ ด้วย สีทองต้องมาแล้ว โอ้ย ยูสเกะหรือเปล่า สีเขียว นัมเบอร์ ยี่สิบสาม โอ้โห เป็นทอง เป็นทองใบที่สามของผมแล้วนะครับ สีเขียว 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 โอ้ยเป็นทีมครับ เป็นทีม หนึ่ง น่าจะทีมนะสอง สาม โอ้โห สวยงามครับ สวยงามและใบนี้ โอเค โอ้โห ได้ทอง ได้ทองนะครับ สวยงามครับใบนี้ นานๆจะได้สักทีนะครับ โห เอส เอส อาร์ ต้องมาแล้วนะครับ แบบนี้ เอส เอส อาร์ ต้องมาแล้วนะครับ นี่ โอเคนะครับ คลิปนี้เราได้ เอส อาร์ นะครับ number ยี่สิบสาม เลยนะครับ สวยงามมาก คลิปต่อๆไปขอให้ได้ เอส เอส อาร์ นะครับ ลุ้นพร้อมกันนะครับ